มาซื้อเนื้อจ้า เนื้อสันใน oxfilé กิโลละพันโครน
Se, tvåhundra har vi där ungefär. Ja.
อาหารเรียกน้ำย่อยจ้า เป็นแซนด์วิชกุ้ง อาสิมาอบมันฝรั่งจ้า มันฝรั่งฮาเซบัก เดี๋ยวเข้าเตาอบกันจ้า ตอนนี้เฮากะผัดเห็ดอยู่จ้า เห็ดเอแชมปิญอง ผัดให้มันหอมๆ แล้วก็แห้งๆจักหน่อย อันนี้จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งจ้าที่บีผัดแล้วเนาะจ้าเนาะ พักไว้จ้า ผัดเรียบร้อยแล้วจ้า ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้จะเป็นสลัดแกมสเต็กมื้อนี้จ้า เดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งเนื้อจ้า เนื้อสันในที่เราซื้อมา เนื้อสันใน มาเบิ่งมาเบิ่ง เนื้อสันในหรือว่า tenderloin เนื้อสันในนุ่มๆจ้า ซื้อมาประมาณเกือบกิโลหนึ่งจ้ะ ประมาณเกือบพันกว่าโคนจ้ะ อันนี้ก็คือซอสของเฮาจ้า เป็นซอสพริกไทยเขียว ภาษาสวีเดนฮ้องว่า grön pepparsås นี่จ้า กลิ่นหอมหอมจ้า โอ้เสียงเด็กน้อยสองคนฮ้อง ได้ยินอยู่บ่มันฝรั่งก็เรียบร้อยแล้วจ้า สุกเรียบร้อยแล้ว นี่สีสันเป็นตาแซ่บปะอันนี้ย่างไส้กรอกให้เด็กน้อยก่อนจ้า แล้วก็มีเนื้อตัวที่มันหนาๆเนาะจ้ากะสิย่างก่อน เพราะว่ามันสุกก่อน ส่วนที่เนื้อต้อนบางๆชิ้นบางๆกะสิย่างที่หลังจ้า เอาเนื้อย่างลงละจ้า ห้าตอนห้าชิ้นเพราะว่าผู้ใหญ่กินห้าห้าคนเนาะจ้า
En robot har redan så. De är svåra de här tunga. Det, det kommer gå.
กับข้าวมื้อนี้จ้า
Jo, men det är farligt för hjärtat.
เป็นสเต็กเนื้อสันใน
Det sätter sig på hjärtat.
และก็ซอส
Högt blodtryck sånt.
นี่เรียบร้อยแล้วจ้า จานไผ่จานมัน กินทั้งเบิดก็คือห้าคน ผู้ใหญ่ห้าคน ตอนนี้เราก็อบพายอยู่จ้า rhubarbpie เอาเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วจ้า อบไปยี่สิบนาทีจ้า สุกเรียบร้อยแล้วจ้าพาย rhubarb เฮายังเดือดพุดๆอยู่สักก็ออกมาจากเตาจ้า